นิยายวาย โธ่ โพพลิก บทที่ 1 กลุ่ม ไม่ได้ดึง มันตึงเอง เจนนี่ พวกมึง คืนนี้ออกล่ากันเถอะ กูอยากไปเที่ยว คอมันแห้งจ้า วิเวียน มึงไปชวนคนอื่นเลยอีเจน เจนนี่ มึงไม่ไปหรอ วิเวียน กูแต่งหน้าแป๊บ เจนนี่ ฮ่าฮ่าอีห่า แอดโดม สุดหล่อคะ ออกไหมคะมึง ไม่ ไอโดมเมียห่วงชิบหาย เจ๊ดิวไม่ให้ออกหรอก ไงพ่อบ้านใจกล้า แอดโดม จะออกไม่ออก โดมหยิบโทรศัพท์ที่วางอยู่บริเวณหัวเตียงมาดูแชทที่เด้งไม่หยุดด้วยความหงุดหงิด ร่างโปร่งยันตัวเองขึ้นมาจากเตียงทั้งที่เอวยังปวดระบมไปหมด จากบทรักอันดุเดือดที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ เสียงน้ำในห้องน้ำที่ตกกระทบพื้น กับเสียงฮัมเพลงที่ลอยมาทำให้โดมมองบน สงสัยแฟนเขาจะอาบน้ำนานชิบหาย แน่วันนี้ ไม่ใช่อะไรนะ มัวเปิดคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์รับบทเป็นลิซ่า How You Like That อยู่แน่นอน เขาก็รอไปเถอะ เขาเลื่อนนิ้วอ่านแชทที่เพื่อนอีก3คนกำลังรัวข้อความกันอย่างสนุกสนานด้วยความละเหี่ยใจ โดมเสยผมสีน้ำตาลอ่อนซึ่งเป็นสีเดียวกับในตาขึ้นไป กลุ่มของเขามีสมาชิกทั้งหมด4คน ผู้ชาย2คน คือเขากับเอไมและผู้หญิงอีก2คน คือวิเวียนกับเจนี่ ส่วนเจ๊ดิวที่เอไมมันแซวเขาไม่หยุดว่าทำให้เขากลายเป็นพ่อบ้านใจกล้า ก็คือชายหนุ่มหน้าสวยวัย 27 ปี ที่เป็นเจ้าของร้านทำเล็บ และร้านสปาชื่อดัง ที่อยู่แถวแถวมหาวิทยาลัยที่เขาเรียน ซึ่งโดมไปตามจีบมาเป็นแฟน เพราะหลงความสวยและรอยยิ้มนางฟ้า ที่มาพร้อมกับลักยิ้มสองข้างของพี่มัน ความสัมพันธ์ของเขากับเจ๊ดิวเริ่มต้นเมื่อ2 เดือนที่แล้ว และสิ่งที่เขายังไม่ได้บอกเพื่อนจนถึงทุกวันนี้เพราะน้ำตามันหลั่งอยู่ข้างในก็คือ เจ๊ดิวของพวกมึงไม่ใช่เมียกู เขาเป็นผัว ใจผมสลายเป็นผุยผงเลยฮะมุง แม้ว่าใจของโดมจะเจ็บปวดเหมือนแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนับล้าน พร้อมกับศักดิ์ศรีของเขาที่ป่นปี้ไป เขาก็สูดลมหายใจลึก แล้วพิมพ์ตอบเพื่อนไปในกลุ่ม กูถามเจ๊ก่อน เดี๋ยวงอนกู เหนื่อยต้องมาง้อ โดม ควาย อวดเมีย คนสวยงอนก็สวย เจริญหูเจริญตา หน้าง้อ โดมกรอกตาเป็นลูกแปด ประมาณ8รอบ ตอนอ่านข้อความไอ้ใหม่ เขาอยากจะด่าพ่อล่อแม่มันขึ้นมาในวินาทีนั้น แต่ก็เก็บกลืนความไม่พอใจลงคอไป ลองมาเป็นกูสักวันไหม ผู้ชายครึ่งโลกก็อยากนอนกอดคนสวยเหมือนมึงไหม <laughs> โดมหัวเราะแดกดันเอมาอยู่ในลำคอ นอนกอดหาอะไร อีเจ๊มันไม่เคยนอนกอดเฉยๆซะหน่อย มันจะทั้งลูบทั้งรูดทั้งกระแทก จนมึงนอนน้ำตาไหลไม่หยุดต่างหาก เจนนี่ โดม กูไม่นึกเลยว่ามึงจะเป็นพ่อบ้านใจกล้า คุยกันด้วยปากไม่ได้ ก็เปย์ไปเลยจ้า มึงมันสายเปย์อยู่แล้ว ถามเจ๊ดิวเลย อยากได้ไหมชาแนลอ่ะ เดี๋ยวถอยใบใหม่ ขอไปกับเพื่อนวันหนึ่ง เดี๋ยวเจ๊แกก็ใจอ่อน วิเวียน นั่นดิ จะป่อนแหกเพื่อ อย่าให้ฐานะเศรษฐีประจำกลุ่มต้องมัวหมอง แสดงความอัลฟาจ่าฝูงของมึงออกมา อัลฟาเตี่ยมึงดิ โดมอยากจะชักดิ้นชักงอเหลือเกิน เขาจะมีน้ำหน้าไปเปย์เจดิวอะไรมันอีก มันรวยกว่าเขาตั้งเท่าไหร่ ทุกวันนี้แทบจะเกาะมันกิน ก็ช่วงจีบกันเขาเอาใจมันโคตรหนัก เอะอะรูดบัตร เอะอะรูดบัตร กลัวคนสวยเขาหาว่าใจไม่ถึง ตอนนี้พ่อด่ากราดแล้วก็ยึดบัตรคืนไป มาชนงชาแนลอะไรก่อน ไว้ค่อยคุยกันนะ เดี๋ยวกูบอกอีกทีละกัน โดมไม่รอให้เพื่อนมารุมด่าต่อ ให้ท้อใจ เขาวางโทรศัพท์ไว้ข้างหัวเตียงแล้วล้มตัวลงนอนมองเพดานด้วยความสิ้นหวัง พลิกไปพลิกมาอยู่หลายครั้ง เจดิวไม่ออกมาจากห้องน้ำสักที เขาก็ชักจะง่วงเพราะยังเพลียอยู่ เลยผล็อยหลับไปตอนไหนไม่รู้ ตื่นมาอีกทีตอนรู้สึกเสียวๆในช่องท้อง เขาเลยลืมตาขึ้นมาดู แล้วก็ต้องพบกับภาพน่าสะพรึงกลัว เลี้ยวขาข้างหนึ่งพาดอยู่บนบ่าของเจดิว ส่วนอีกข้างพาดอยู่บนข้อพับแขนของเจ้าตัว โดมบิดเอวเล่าๆ ตอนที่นิ้วของเจดิว วุ่นวายอยู่บนร่างกายเขาไม่หยุด ทำอะไร อย่า ขอโทษค่ะ ขอโทษ เจเอาออกให้ไม่หมด ให้เจเอาออกให้ก่อนนะ เด็กดี น้ำเสียงอ่อนหวานรับกับหน้าตาสวยๆ ตรงกันข้ามกับนิ้วที่ขยับอยู่ข้างในตัว เขาช้อนตาขึ้นมองคนที่กึ่งๆจะทาบทับ อยู่บนตัวเขา เห็นเจ๊ดิวอยู่ในชุดคลุม ผ้าซาตินสีแดงสุดเซ็กซี่ ตัดกับผิวขาวเนียนของเจ้าตัวสุดๆ โดมใช้ชีวิตบนโลกนี้ตั้ง 21 ปี ไม่นึกเลยว่าวันหนึ่งเขาจะมีแฟนสวยแบบนี้ ที่ใครก็ต้องอิจฉา ตราบใดที่ไม่รู้ว่าสถานะของเขาบนเตียงช่างตกเป็นรองเหลือเกิน โอ๊ย เจ๊ เสียว พอแล้ว เอาออกไม่หมด น้องโดมก็ปวดท้องสิคะ นาอย่าดื้อนะ ทนนิดเดียวค่ะ เหมือนมดกัด เจ๊ ไปหลอกควายเหอะ น้องโดมพูดกับเจ๊ดีๆสิ เจ๊น้อยใจนะ พูดจบก็ทำหน้าน้อยอกน้อยใจ ในตาคู่สวยคล้ายกับจะมีน้ำตาเอ่อคลอ แต่นิ้วที่กระแทกต่อไปจนเอวของโดมสั่นเทิม สีหน้าเกิดมีอารมณ์ขึ้นมาทั้งที่ตอนแรกมันก็ยังไม่มี ทีนี้อีเจก็ทำหน้าหิวขึ้นมาทันที เจ๊โดมไม่ไหวแล้วไว้ชีวิตโดมเหอะ คนสวยหัวเราะคิกคักตอนที่เด็กหนุ่มร้องขอชีวิตแม้เขาก็ไม่ได้ใจร้ายกับเด็กมาขนาดนั้นซะหน่อย อ่ะเจไม่ทำหรอก แต่น้องโดมมีอารมณ์แล้วนะ เจหยุดตอนนี้มันจะดีเหรอ คำถามนั้นทำให้โดมมองแฟนคนสวยตาขวาง ถ้าไม่ไปลูบถ้าไม่เอานิ้วไปล้วงมันจะมีอารมณ์ไหมล่ะ โอ๊ย ตอนนั้นตากูเป็นอะไรถึงไม่เห็นว่าภายใต้รูปร่างสูงโปร่งกับผิวขาวเนียนละเอียดไปทั้งตัวและรอยยิ้มละลายใจเหล่านี้ มีปีศาจจอมลามกซุกซ่อนอยู่ พอเห็นสีหน้าจะร้องไห้ของโดมคนเป็นพี่ก็ยอมผละออกไปนั่งไขว่ห้างอยู่ข้างเตียงแล้วเอาทิชชู่เปียกมาเช็ดมืออย่างไม่รีบร้อน ส่วนโดมก็รีบเอาผ้าห่มมาคลุมตัว แน่ใจเหรอว่าจะทำเอง ในตาเรียวสวยเหลือบมองโดมอีกรอบโดมรีบตอบละล่ำละลัก เออโดมทำเองโดมจะทำเองเจ๊อย่าลำบากอีกเลยตั้งแต่เจ๊มีโดม เจ๊ก็ไม่ได้ทำเล็บอีกเลยกลับไปทำเล็บเถอะ ทำเล็บที่โดมพูดถึงไม่ใช่การทำเล็บให้ลูกค้าแต่เป็นการทำเล็บให้ตัวดิวเองปกติเล็บดิวจะสวยฟ้าตลอดจนพอมาคบกันเจ๊มันก็เหลือแค่แต่งหน้า everyday look หวานๆกับเสื้อผ้าแนวพลิ้วๆสีสันขับผิวให้ดูผ่องโดยเว้นการทำเล็บที่รักที่สุดเอาไว้ ไม่ได้หรอก เจ๊ดิวกางนิ้วทั้งห้าออกหลุบตามองเล็บตัวเองที่ตัดเรียบร้อยสั้นกุดตะไบจนไม่เหลือความคม ไม่งั้นเวลาเจลวงให้น้องโดม น้องโดมก็เจ็บสิคะ โดมทำหน้านิ่วตอนได้ฟังนี่ขนาดเจ๊มันปลานี้ไม่ทำต่อแค่ฟังเขาก็เสียวท้องแล้วสวรรค์โลกนี้ต้องบ้าไปแล้วแน่ๆตอนไปจีบเจ๊ดิวโดมมั่นใจในความหล่อและรูปลักษณ์ของตัวเองพอควรเขาสูง178เซนติเมตรรูปร่างสมส่วนกล้ามเนื้อทุกส่วนงดงามได้รูปเข้ายิมและทำ planking ไม่เคยขาดจนได้หน้าท้องแบบเลข11สุดเร้าใจมาครอบครอง เวลาเดินอยู่ที่มหาวิทยาลัยเขาก็เป็นที่หมายปองของสาวๆมากมายบอกตามตรงโดมก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะชอบผู้ชายมาก่อนจนกระทั่งเพื่อนเขาไปทำเล็บที่ร้านเจมันตอนที่เขาเห็นเจดิวนั่งไขว่ห้างทำเล็บให้ลูกค้าอยู่แพขนตาเรียงตัวสวยกับแก้มฉ่ำๆรวมถึงริมฝีปากสีพีชนั่นก็ทำให้เขาถึงกับยืนเหม่ออยู่นาน ยิ่งตอนเจดิวเกลี่ยเส้นผมข้างแก้มไปทัดหูโดมก็รู้สึกเหมือนเขาจะหยุดหายใจถึงตอนยืนเจ๊จะสูงกว่าเขานับ10 เซนก็ไม่เป็นปัญหาเพราะเขามั่นหน้าว่าความสูงไม่มีผลในที่ราบ เพิ่งมา รู้ว่ามีหนักมากก็ตอนที่เจมันต้องการท่ายืนและเขาต้องเขย่งจนเกร็งไปทั้งน่อง ความผัวที่โดมสร้างมาจึงมีไว้ใช้กับสายตาคนภายนอกที่ไม่รู้เรื่องราวอย่างเดียวเลย ตอนรู้ว่าโพไม่ตรงกันรักแค่ไหนใจโดมก็อยากไปเพราะเขาไม่อยากรับให้ใคร ใครใช้ให้คนสวยขาทิ้งตัวลงกอดแข้งกอดขาร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายใส่เขาโดมแพ้น้ำตาคนสวยราบคาบสุดท้ายเลยต้องโดนคนสวยเน็ตเวรที่สุด เจไปล้างมือก่อนสิเดี๋ยวโดมจะใช้ห้องน้ำ โดมเปลี่ยนเรื่องคุยไม่ให้เป็นเรื่องสองแง่สองง่ามต่อให้รู้อยู่แก่ใจว่าอีเจมันจะดึงเข้าเรื่องแบบนี้ได้ทุกทีก็ตาม แน่ใจนะว่าจะไม่ให้เจทำให้เนี่ย งั้นจะมีเจไว้ทำไมคะมีแฟนเขาไม่ช่วยตัวเองนะคะเขาต้องให้แฟนทำให้ถึงจะฟิน ดูมันดิมาดูแม่งณจุดนี้โดมอยากให้อีไมค์ที่ชื่นชอบชมอีเจนักหนามาเห็นมันที่สุดสัตว์เอ้ยไงอะคนสวยขาของมึงจ้องแต่จะเน็ตกูเชี่ย ภายในใจนั้นโดมเก่งกาจเหลือแสนแต่เขาไม่เคยสู้อีเจชนะในความเป็นจริงและไม่อยากลองเวลามันโกรธเพราะมักจะตามมาด้วยสารพัดอุปกรณ์ทรมานเขาราวกับ อยู่ในหนัง50 Shades of Grey จึงต้องยิ้มเจื่อนกลับไป เขามีเจ๊เพราะเขารักเจ๊ไงเขาไม่ได้มีเจ๊ไว้บำบัดความใคร่นะ ไม่เป็นไร น้องโดมไม่ต้องนึกถึงความรู้สึกของเจ๊เลยคิดซะว่าเจ๊เป็นอีตัวก็ยังได้มาสิขึ้นมาบนนี้ อีเจ๊ตบหน้าขาตัวเองรัวๆและคำพูดของเจ๊มันก็ทำให้โดมถึงกับถอนหายใจพรืดด้วยความอ่อนอกอ่อนใจ เชียเอ้ยกูปวดหัวมากนะ ไปล้างมือได้แล้วเร็วๆโดมเหนื่อยแล้วเนี่ย โดมยังยืนยันว่าจะไม่มีการเย็บกันเกิดขึ้นอีกยก เจ๊ดิวได้ยินก็ทำหน้างอนพร้อมบึนปากใส่แต่ก็ยอมลุกขึ้นสะบัดก้นเดินเข้าห้องน้ำไปล้างไม้ล้างมือให้สะอาดค่อยเดินกลับมานั่นแหละ โดมถึงได้ลงจากเตียงไปจัดการตัวเองและอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าให้สบายตัวสักที พอได้ล้างเนื้อล้างตัวโดมก็อารมณ์ดีขึ้นเขาเดินไปหาคนที่นั่งอ่าน e-magazine เกี่ยวกับแฟชั่นจาก iPad อยู่ ด้วยใบหน้าสวยๆเหมือนปกติ โดมแอบยิ้มตอนเห็นเสี้ยวหน้าด้านข้างของเจดิว ไม่ว่าจะเป็นแก้มเนียนหรือแพ้ขนตาสวยไม่ไหวแล้วแฟนกูนี่สวยจริงๆ เขายื่นมือไปลูบเส้นผมที่ยาวระต้นคอของเจ๊มันเล่นๆเจ๊มันทำเป็นเบี่ยงตัวหลบ มาจับอะไรคะคนเขาเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะคะสินสอดล่ะ ยังจะกล้ามาถามหาสินสอดทั้งที่มันสอดใส่เขาตลอดอีกนะ เออไม่จับละ โดมทำท่าจะขยับไปนั่งที่โซฟาอีกฝั่งอย่างประชดประชันเท่านั้นแหละ คนที่บ่ายเบี่ยงใส่เขาเมื่อครู่ก็รีบยื่นมือมาคว้าเอวโดมลากเข้าไปนั่งให้ติดกับมันจนแทบจะสิงสู่ เจล้อเล่นทำไมน้องโดมต้องคิดเป็นจริงเป็นจังอยู่เรื่อยเลยเนี่ย ไม่ได้คิดเป็นจริงเป็นจัง แค่หมั่นไส้ที่เจ๊ดัดจริตอะ โดมด่าออกไปตรงๆ เจมันเลยยิ่งทำหน้างอน แต่งอนแล้วก็ยังสวย โดมก็ยังอมยิ้มอยู่ตามประสาคนคลั่งของสวยๆงามๆ เวลาที่เจไม่พูดอะไร เจสวยที่สุดเลย ไม่พูดเปล่า ยังลูบหน้าลูบแก้ม จนดิวได้ฟังแล้วทำหน้าแปลกๆ นี่เมียเด็กมันชมเขาหรือหลอกด่าเขาอยู่ คนสวยไม่เข้าใจ เอาเถอะ ยังไงความสัมพันธ์ของเขากับน้องก็จิกเปียกันตลอด ไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็ปล่อยให้ปากดีไปขำๆไว้ เกินลิมิตเมื่อไหร่ค่อยเอาอะไรยัดปากให้เงียบ น้องโดมก็น่ารักตอนไม่พูดเหมือนกันค่ะ น่ารักตอนคลาง พูดจบ ดิวก็ยิ้มหวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งเดือนห้า ลักยิ้มบนแก้มเนียนชวนให้ใจละลาย ผิดกับโดมที่คราวนี้เป็นฝ่ายหน้าหงิกนิดๆ เจเพลาๆลงบ้างนะ ไอ้เรื่องอย่างนี้อ่ะ ค่ะจะเพลาให้นะคะ เจดิวดูปัสสาวะให้พ้นตัวมากขึ้น โดมก็เลยรู้ว่าอีเจมันไม่ทำอย่างที่พูดหรอก ให้มันจริงแล้วกัน นี่ก็หิวแล้วไหม จะได้ทำอะไรให้กิน โดมถาม เพราะหน้าที่ทำกับข้าวทำความสะอาดห้องเป็นของเขา ซักผ้ากับล้างจานเป็นของอีเจ แล้วตั้งแต่โดมทำให้กิน เจมันก็ไม่กินข้าวนอกบ้าน จะไม่สั่งไม่อะไรมา ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ จะต้องหิ้วท้องรอเขามาทำให้แดกทุกวัน ลิ้นอีเจมันต้องแปลกไปแน่ๆ โดมก็ว่าอาหารของเขารสชาติไม่ได้อร่อย ไม่รู้ลืมอะไรขนาดนั้น แค่พอกินได้ ไม่ถึงขนาดว่าอยากจะกินซ้ำทุกวี่ทุกวันซะหน่อย เขายังสงสัยอยู่เลยว่าแบบทำไมวะ หิวและอยากกินมักกะโรนีกุ้งทำให้กินหน่อยค่ะ สุดหล่อ มักกะโรนีอีกแล้ว กินทุกวันเลยไม่เบื่อหรอ โดมถามอย่างงุนงงทำให้กินก็ได้นะ แต่เขาก็มีปัญญาทำเมนูอื่นนะเว้ย ก็เหมือนที่เจเอาน้องโดมทุกวันไง เจก็ไม่เคยเบื่อ มักกะโรนีก็กินซ้ำได้ค่ะ อร่อยทุกยก เอ้ย ทุกจาน คำตอบของเจดิวทำให้โดมมองบนทันที เฮ้ย โดมจงใจถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เผื่อว่าเสียงถอนหายใจอันหนักหน่วงของเขาจะลอยไปเข้าสมองที่มีแต่อสุจิของอีเจมันบ้าง แม่ง คนอะไรสนใจแต่เรื่องเย็บ เย็บจนกูนึกว่าชาติก่อน เคยเกิดเป็นที่เย็บกระดาษ เห็นยึดติดกับคำนี้จัง ทำไมน้องโดมทำหน้าแบบนั้นล่ะคะ ทำไมถึงถอนหายใจใส่เจ๊คะ ใช่สิ น้ำพริกถ้วยเก่ามันก็อย่างนี้แหละ สวยแค่ไหนได้บ่อยๆขึ้นมาก็เบื่อใช่ไหมคะ เจดิวตัดพ้อเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์ จนโดมต้องปาดเหงื่อ เขาลุกขึ้นจากโซฟาพร้อมยืนขึ้น โดมมาทำมักกะโรนีให้เจ๊ก่อนนะ อยู่กับเจ๊ดิวต้องทำนิสัย รับรู้ไม่รับเก็บเข้าสู้อย่างเดียว เพราะแม่งมาทุกอย่างไม่ว่าจะน้อยใจเก่ง ตัดพ้อเก่ง น้ำตาคลอเก่ง กูอยากจะบ้า ทะเลาะกันขึ้นมาที โดมพูดผิดหูหน่อย อีเจ๊นอนร้องไห้จนหลับคาหมอน ต้องให้เขารู้สึกยังไง เหมือนเขาไปรังแกจิตใจอันบอบบางของมันก็ไม่ปาน พอดิวเห็นคนน้องเดินหายไปในครัว สีหน้าน้อยใจเหมือนจะขาดใจก็หายวับ เหลือแต่รอยยิ้มเอ็นดูสุดชีวิตเท่านั้น เขาลุกขึ้นเตรียมจะเดินตามไปเฝ้าเมียเด็กทำอาหารให้กินบ้าง เพราะเขาชอบดูน้องโดมใส่ผ้ากันเปื้อนยืนทำกับข้าว เด็กอะไร แค่ควงตะหลิวอยู่หน้ากระทะก็ยังเซ็กซี่ ทำให้เขามองแล้วแข็งได้ น่าขยี้ดีจริงๆ เสียงข้อความเข้าจากโทรศัพท์ของน้องโดมที่วางอยู่บนโต๊ะ ทำให้ดิวอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นเรื่อยๆ จากที่ตอนแรกเขาทำเป็นไม่สนใจ ด้วยอยากให้น้องมีอิสระในการใช้โซเชียลมีเดียตามปกติ ใครใช้ให้มันแจ้งเตือนไม่หยุดขนาดนี้ล่ะ เขาก็อยากเผือกจัดเลยนะสิ มีใครส่งข้อความหารูปหล่อของเขานักหนา ผู้หญิงที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย ดิวตัดสินใจแค่ชะโงกหน้าไปดูแบนเนอร์ข้อความที่แจ้งเตือนพอให้หายสงสัย เพราะเขาไม่อยากหยิบมาดูตรงๆ แต่บนหน้าจอก็โชว์แค่สัญลักษณ์แจ้งเตือนของแอป ไม่เห็นว่าส่งข้อความอะไรมา เขาเลยหยิบโทรศัพท์น้องติดมือมาแล้วเดินไปหาโดมในครัว ตอนนั้นโดมทำอาหารเสร็จไปครึ่งทางแล้ว กลิ่นหอมยั่วน้ำลายของอาหารจานโปรดลอยฟุ้งเต็มครัวไปหมด ทำให้ดิวปลื้มปิติเป็นอย่างมาก น้องโดม เขาเรียกเด็กหนุ่มเสียงหวาน ขาเจ๊ จะมีบางจังหวะที่โดมพูดค้าขากับเจ๊มันเพราะรู้สึกเหมาะกับความสวยน่ารักของเจ๊มันดี ซึ่งอีเจ๊เห็นแบบนั้นก็เข้ามาคลอเคลียเขาด้วยการกอดจากทางด้านหลังทันที โดยไม่สนใจเลยว่ากำลังผัดมักกะโรนีกุ้งให้นางอยู่ เจ๊อย่ามันร้อนนะขืนกระเด็นใส่เจ๊จนหน้าแหกนี่หมดสวยเลยนะ โดมขู่ไปอย่างนั้นแต่มือกลับรีบเอาฝาหม้อใกล้ๆมากันไว้ อย่างเอาใจใส่ การกระทำนั้นดิวเห็นเต็มสองตา เพราะอย่างนี้ไงเขาถึงหลงเด็กมันหัวปักหัวปั๊มเลย เมียที่ทั้งหล่อทั้งเป็นพ่อบ้านที่แสนดี จะไปหาที่ไหนได้อีกถ้าไม่ใช่คนนี้ ดิวกำลังทำตาเป็นรูปหัวใจใส่เมียเด็กอยู่ดีๆ เสียงข้อความในโทรศัพท์น้องก็รัวขึ้นมาอีก จนเขาต้องหยั่งเชิงคนที่กำลังเทมักกะโรนีกุ้งใส่จานให้เขาอยู่ โทรศัพท์น้องโดมดังไม่หยุดเลยค่ะ ใครส่งข้อความมากันนะ โดมปิดเตา เขาเอาจานมักกะโรนีไปวางบนโต๊ะให้เจมัน จากนั้นก็แบมือขอโทรศัพท์ที่อยู่ในมือแฟนตัวดี เอามา อ่านไปหรือยัง โดมถามเสียงนิ่ง เขาตกลงกับเจว่าดูโทรศัพท์กันได้แต่ต้องขอก่อน ห้ามแอบดู ห้ามแอบทำอะไรลับหลัง ซึ่งเจมันก็ยังไม่เคยนอกลู่นอกทางมาก่อน โดมเองก็เช่นกัน เขาเลยลองถามดูว่าเจมันจะแอบผิดสัญญาไหม ยังไม่ได้กดเลยค่ะ เจดิวยืนเอานิ้วชี้มาจิ้มกัน รับบทสาวน้อยตัวเล็กๆ แสนน่าเอ็นดู แค่ถามดูเฉยๆ โดมหลุดหัวเราะที่เห็นอีเจมันทำแก้มพองออดอ้อน เขาเลยยอมปลดล็อกโทรศัพท์แล้วส่งให้ อ่ะ เอาไปอ่าน เจดิวรีบรับไปอย่างระริกระรีทันที ก่อนจะทำตาลุกวาวเมื่อเห็นข้อความในไลน์กลุ่มที่เพื่อนชวนโดมออกไปตี้ด้วยกันคืนนี้ น้องโดมจะไปตี้เหรอ เอาเจไปด้วยสิ นะนะ โดมหลีตามองอีเจก่อนจะตอบเสียงแข็ง อย่าแลดให้มันมากนะเจ จะไปส่องผู้ชายเหรอ ไม่มีวัน เป็นผัวใครอยู่ให้มันรู้ซะบ้าง พอเจอโดมมองด้วยสายตาเอาเรื่องเขาหน่อย เจดิวก็ทำเป็นลุกลี้ลุกลนใส่เขา ร้อนตัวถกเถียงเสียงสูงปรี๊ด อะไรกัน เจไม่ได้จะไปส่องซะหน่อย เจแค่เห็นน้องโดมไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนมานาน ก็เลยบอกให้ไปไง แต่เจแค่อยากไปด้วยอ่ะ ได้ไหมคะ จริงเหรอ โดมแสดงสีหน้าแบบเห็นกูเป็นควายหรือไงอีเจ ใส่นางตัวดีอย่างห้ามสีหน้าไม่ได้ จริงๆค่ะ น้องโดมของเจหล่อเลิศดีเลิศหล่อล้ำปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งในดวงใจเจเลย จะมีใครมาแทนที่น้องโดมได้คะ อีเจชื่นชมโดมแบบร่ายยาวเสียจนโดมรู้สึกได้ถึงความเสแสร้งที่แผ่ออกมาพร้อมการจีบปากจีบคอของเจมัน เอาเถอะ รอดูพฤติกรรมอีเจมันก่อนแล้วกันว่าจะไม่ส่องใครอย่างที่พูดจริงไหม เผื่อมันแค่อยากไปเที่ยวเฉยๆ เออ ให้มันจริงแล้วกัน ถ้าเห็นว่าทำตัวไม่เข้าตา คืนนี้ต้องมีคนได้ลงไปนอนพื้นแน่ๆ ค่ะค่ะ ตกลงเอาเจ๊ไปด้วยใช่ไหมคะ โดมรู้สึกว่าดวงตาของเจ๊ดิวเปล่งประกายสุดๆ แทบจะมีแสงวิ้งวิ้งออกมา แถมพอเห็นโดมไม่ตอบก็เข้ามาเขย่าแขนออดอ้อน งอแงไม่เลิก จนโดมต้องเอออรับปาก อีเจดีใจแทบกระโดด เขาเลยไล่มันไปกินมักกะโรนีให้หมดก่อน จากนั้นก็ส่งข้อความบอกเพื่อนว่าอีกชั่วโมงเจอกันที่ร้านประจำ